อ๋อ อ๋อ เรื่องหลวงพ่อเนี่ย เป็นคนที่ มือหนักมาก ลายมือท่านขาด ตอนอยู่เนี่ยเส้นเส้นลายมือขาด ท่านก็บอกนะแต่เราไม่ไม่ได้ไม่กล้าขอดูแต่ว่าเจ้าคุณชุบอะ เจ้าคุณชุบ เป็นคนสุพรรณเหมือนหลวงพ่อเคารพหลวงพ่อกลัวหลวงพ่อมาก เป็นคนหนึ่งซึ่งพยายามที่จะจะถวายช่องทางที่หลวงพ่อจะได้เจ้าคุณพระสุธรรมยานเถระ ร่วมกับหลวงพี่ดำเจ้าคุณดำ แล้วก็มหาวิจิตรมหาวิจิตรตายแล้ว สามสหายเนี่ย พยายามที่จะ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 เนี่ยแล้วก็เจ้าคุณทุบก็มา มาเล่าให้หลวงตาฟังว่าเฮ้ยหลวงพ่อเลยมือหนัก วันนั้นเข้าไปหาท่านที่วัดท่าซุงท่านยืนอยู่นะ ก็เข้าไปยกมือยืนยกมือไหว้ท่านว่าท่านเอามือมาตบหัวเนี่ยวางลงไปเงี้ย เออเออเออดีดีบอกพับเพียบลงไปกับพื้นเลย น้ำหนักอะไรก็ไม่รู้รู้สึกยอมท่านน่ะมันมันล่วงลงไปเลย น้ำหนักกดลงไปนะตบ บอกมึงคิดท่านบอกว่า เขาเรียก หลวงตาหลวงพี่ใช่ไหมหลวงพี่คิดดูถ้าเป็นนักมวยต่อยคนตายแน่เลย <laughs> เออเนี่ย